สวัสดีทุกคนครับ ผมอาจารย์ซุปสุภชัยตั้งยริศครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัท Future Tech นะครับ ซึ่งเชื่อว่าเพื่อนๆลูกค้าและลูกศิษย์หลายๆคนที่ติดตามเพจของผมมาเป็นเวลา 3 ปี ก็คงรู้จักไม่น้อยทีเดียว ก่อนอื่นครับต้องขอกล่าว Merry Christmas ปี 2024 และปีใหม่ 2024 ที่จะมาถึงกับทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกคนที่อยู่ในวงการ Built-in ไม่ว่าคุณจะเป็นในส่วนของผู้รับเหมาหรือดีไซเนอร์หรือ turnkey หรือแม้แต่เจ้าของบ้านก็ตาม ขอให้มีความสุขมากๆในปี 2024 ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ผมเป็นกำลังใจช่วย และเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องบอกว่า 3 ปีที่ผ่านมานะครับกับการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟ LED ในเฟอร์นิเจอร์ Built-in นะครับ ซึ่งทำให้ผมได้มีกลุ่มลูกค้าจำนวนมากๆที่เป็นเพื่อนกัน เป็นลูกค้ากัน เป็นลูกศิษย์กันนะครับ ซึ่งในปีหน้าที่จะถึงนี้นะครับ ผมได้รับมอบหมายจากบริษัท Future Tech ให้ดูแลเป็นผู้จัดการของผลิตภัณฑ์ Fitting และอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ แบรนด์ที่มาจากเยอรมันที่ชื่อแบรนด์ว่า Hettich ฝากทุกๆคนช่วยสนับสนุนช่วยกันเป็นกำลังใจที่จะเลือกใช้อุปกรณ์ Fitting แบรนด์ Hettich กับผมด้วย และในเวลาเดียวกันครับ อีกหน้าที่หนึ่งที่ได้รับมอบหมายก็คือผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาด ซึ่งจะทำให้แบรนด์สินค้าของ Future Tech ตอบโจทย์ รับรู้ให้กับเพื่อนๆทุกคนลูกค้าลูกศิษย์ทุกท่าน และจะพยายามพัฒนาปรับปรุงแบรนด์ และที่สำคัญคือการ service ของทีมฝ่ายขายทีมบริการทีมเทคนิคให้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ครับ ขออวยพรให้ทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครตอนนี้กำลังเดินทางไปต่างจังหวัดขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุใด ๆ เกิดขึ้น และกลับมาพร้อมพลังงานที่เต็มเปี่ยม และมาสู้กับงานในปี 2024 พร้อมๆกันนะครับกราบสวัสดีปีใหม่ 2024 อีกครั้งหนึ่ง แล้วพบกันปีหน้า ใครต้องการข้อมูล สินค้าหรือบริการของ Future Tech หรือ Hettich สามารถติดต่อผมได้ทุกช่องทางออนไลน์ครับ search คำว่าอาจารย์ซุป Fitting Fur เพียงเท่านี้เองคุณจะได้รับการติดต่อกับจากผมและข้อมูลทุกสินค้าทุกการบริการการติดตั้งที่คุณเจอปัญหาอยู่ สวัสดีปีใหม่ 2024 สวัสดีครับ